ฮัลโหล สวัสดีทุกคน ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่โลกแห่ง Valheim อีกครั้ง ที่นี่คือดินแดนของไวกิ้งนักรบที่ถูกเทพเจ้าทอดทิ้ง เหตุการณ์ก่อนหน้านี้เกิดอะไรขึ้นบ้างเดี๋ยวจะเล่าสั้นๆให้ฟัง ความเดิมตอนที่แล้ว Son of Gigachad ได้จุติลงมายังโลก Valheim เพื่อเอาชีวิตรอดและผจญภัยไปยังที่ต่างๆ ตามล่าศัตรูสุดแข็งแกร่งทุกตัว ปราบบอสตั้งแต่ตัวแรกจนมาถึงบอสตัวที่ ห้า และบุกเข้าไปในมิสแลนด์ดินแดนแห่งหมอก จากนั้นก็จบ หนึ่งร้อย วัน วันเวลาก็ผ่านมาอย่างเนิ่นนาน และในวันนี้ผมจะมาสานต่อ สองร้อย วัน เพื่อออกตามหาและปราบศัตรูที่แข็งแกร่งที่สุดให้ได้ จะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นบ้างไปติดตามรับชมกันได้เลย แต่ก่อนรับชมฝากกดไลค์คนละหนึ่งที เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป และขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามาดูด้วยนะครับ เอาละว่าแล้วก็ไปลุยกันได้เลย สวัสดีทุกคนไม่ได้เจอกันนานเลย เริ่มต้นวันที่ หนึ่งร้อยหนึ่ง ด้วยการขยายพื้นที่ข้างบ้านเพื่อทำเป็นโรงงาน พวกกีกี้ข้างบ้านก็แวะมาทักทายอีกเช่นเคย มาทำไมกันแต่เช้าเลยวะเนี่ย ก่อกวนนักใช่ไหม เอาดาบนี่ไปกิน ตกกลางคืนก็มีไอ้พวกตัวเขียวมาลาดตระเวนแถวรอบบ้าน ผมก็เข้าไปสู้กับมันโดยไม่ได้ใส่ชุดเกราะ มาตีมาทีเดียวผมแตกเลย ตีมาหนึ่งร้อย damage แต่ผมมีเลือดอยู่แค่เก้าสิบ ยังไงก็ตาย เปิดคลิปมาก็โดนเล่นเลย
กูแค้นไอ้เหี้ย
ต้องกลับไปแก้แค้น มา ตัวไหนเก่งๆออกมาเดี๋ยวนี้ กลับมาอีกทีหนึ่งพวกมันก็หายกันไปหมดแล้ว วิธีการป้องกันบ้านที่ดีในเกมนี้เราต้องขุดคลองรอบบ้านแบบนี้ครับ กันพวกกิกกี้ที่ชอบบุกเข้ามาในเขตบ้านได้ดีเลยล่ะ ในอัปเดตใหม่ๆตอนนี้เราจะไม่สามารถทำทุกอย่างในหม้อใบเดียวได้อีกแล้ว ก็จะมีหม้อแยกออกมาอีกใบเอาไว้สำหรับปรุงยาเท่านั้น และก็มีโต๊ะสำหรับทำอาหารประเภทเนื้อขนมปัง และก็เหยื่อปลาเพิ่มเข้ามาด้วยแต่ถ้าทำทุกอย่างในบ้านมันก็จะแคบเกินไป ผมก็เลยสร้างโรงอาหารนี้ขึ้นมา ที่นี่มีครบทุกอย่างเรื่องอาหารจบครบทุกเมนูในที่เดียว วันที่ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ผมได้ออกเดินทางเพื่อตามหาบ้านแม่มดที่มาในอัปเดตใหม่ ซึ่งจะตั้งอยู่กลางป่าในไบโอมหนองน้ำ ตอนนี้ก็เจอและมันจะมีสัญลักษณ์รูปหม้อแบบนี้ขึ้นมาแน่นอนว่าระหว่างทางในหนองน้ำนั้นจะมีมิตรภาพมาต้อนรับเราตลอดทาง เพราะฉะนั้นวิ่งดีกว่า จุดหมายของเราคือบ้านแม่มด ด้านหน้านี่แหละใช่เลยบ้านแม่มดแน่นอน เข้าไปข้างในกันดีกว่า พอเข้ามาด้านในก็จะมี เอ็น พี ซี แม่มดที่กำลังต้มยาอยู่ และเจ้าไม้กวาดลอยได้แบบในแฮร์รี่พอตเตอร์ สินค้าที่ขายหลักๆของที่นี่ก็จะเป็นพวกเครื่องปรุงยา เครื่องปรุงอาหารอะไรพวกนี้ แล้วก็มีพวกของใช้ในครัวเรือนบ้างนิดหน่อยมีเมล็ดพืชสำหรับปลูกเพื่อตกแต่งบ้านด้วย โตมาก็จะก่อผนังแบบนี้เลย แล้วก็มีถาดอาหารสำหรับวางอาหารบนโต๊ะ คลิกขวาก็จะมีเมนูให้เลือก แล้วก็สามารถวางอาหารบนโต๊ะได้เลย จากนั้นก็มาฟาร์มแร่กันต่อ เหล็กเนี่ยต้องฟาร์มเยอะๆเลยครับ เพราะจากนี้ไปจะมีของให้ craft เยอะมากๆ นี่ก็ฟาร์มเหล็กมาทั้งหมดสองดันก็ได้เยอะมาพอสมควรและกลับบ้านดีกว่า แต่ว่าเรือยังไม่เต็มมาฟาร์มแร่ข้างทางเพิ่มไปด้วย เพราะว่าทองแดงที่บ้านเนี่ยไม่เคยพอใช้ วันที่หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดได้เวลาบุกเข้าไปในมิสแลนด์ดินแดนแห่งหมอกในระหว่างทางก็แวะยิงกระต่ายนิดหน่อย กระต่ายที่นี่ก็กระโดดเก่งเหมือนเดิมเลย อ้าว ยืนนิ่งแบบนี้ก็หวานเจี๊ยบนั่นสิ ลากหัวคมๆ พี่ชายคนแคระพวกนี้ถ้าเดินไปเจอก็จะทักทายเราตลอด พวกคนแคระเนี่ยเป็นมิตรกับเรานะครับ อย่าไปทำร้ายพวกเขา ภายในมิดแลนด์ก็จะมีแคมป์ของพวกคนแคระอยู่เยอะมากๆ ถ้าเราสู้ศัตรูไม่ไหวก็สามารถมาพึ่งพาพวกเขาได้
สวัสดีครับ
ภายในแคมป์คนแคระก็จะมีของที่เรากำลังตามหาอยู่ มันก็จะอยู่ในกล่องสีเงินใบนี้ ถ้าเข้าไปหยิบมาดื้อๆ คนแคระทั้งแก๊งก็จะเล่นคุณทันที ซึ่งก็มีวิธีการเบี่ยงเบนความสนใจนั่นคือการล่อพวกแมลงสาบยักษ์มาต่อสู้กับคนแคระแล้วก็รีบฉกของในกล่องแต่ว่าผมยังไม่รีบเก็บเพราะว่ายังไม่ได้ใช้ตอนนี้ มาดูเขาสู้กันก่อนดีกว่าบันเทิงดี เราสามารถยึดแคมป์คนแคระได้โดยการล่อแมลงมาถล่มแบบนี้ พอคนแคระตายหมดเราก็จะสามารถเก็บของที่นี่ได้ทุกอย่าง แม่เรานี่มันโคตรเหลี่ยมจริงๆ แบบนี้ก็ easy เลยสิครับ จากนั้นผมก็ออกตามหารังของพวกแมลงสาบยักษ์ พวกมันก็จะอยู่ด้านในเมืองร้างของพวกคนแคระเนี่ยแหละ ที่นี่ค่อนข้างที่จะสกปรกโสโครก แล้วก็มีเห็บตัวเบิ่มๆน่าเกลียดน่ากลัวด้านในก็จะมีพวกแมลงสาบตัวอ่อน ตัวธรรมดา ตัวสีม่วง ตัวสีแดง โอ้โห นี่ตัวสีแดงมาแล้ว ตัวนี้เป็นแมลงสาบแบบธรรมดา แต่พิเศษใส่ไข่สองใบ เปิดมาก็เอาตัวสองดาวมาต้อนรับเลยนะ ยังดีที่มันไม่สามารถเข้ามาในช่องนี้ได้ แต่โปรดระวังพื้นที่ทางเข้าไม่ใช่ safe zone เพราะว่ามันสามารถบินเข้ามาได้ พอออกมาด้านนอกก็เจอกับพวกเห็บกระโดดที่ดูดเลือดเราจังหวะนี้ดูดเลือดเกือบหมดตัว มันจะชอบมาเกาะหลังแบบนี้แล้วเราฟันไม่ถึงทำให้เราต้องปั๊มยาสู้ทำให้ปั๊มยานี่ตายก่อนแน่ และเราก็สามารถเล่นกับเห็บได้โดยเพียงแค่ยกโล่แบบนี้มันก็จะกระโดดใส่ พอมันเด้งออกไปแล้วก็รอให้มันโดดมาอีกรอบนึง แล้วก็เด้งใส่มัน
ทำไปทำเหี้ยอะไร
พวกเห็บมันก็จะมาจากโครงกระดูกยักษ์ตรงนี้นี่แหละ ซึ่งภายในหัวกะโหลกของโครงกระดูกยักษ์เนี่ยก็จะมีเนื้อเยื่ออ่อนให้เราเข้ามาขุด ซึ่งเนื้อเยื่ออ่อนเนี่ยเราก็เอาไว้ใช้ในการสร้างไอเทอร์บริสุทธิ์ ต้องเก็บเยอะๆเลยเพราะว่าได้ใช้เยอะมากๆ แล้วจากนั้นผมก็เหลี่ยมใส่พวกคนแคระโดยการนำตัวหายนะมาให้คนแคระลองต่อสู้ดู แคมป์นี้มันเหลืออยู่ไม่กี่ตัวแล้วเดี๋ยวเราจะเข้าไปฉกของคนแคระกันครับ ซึ่งในหีบสีเงินจะมี extractor ที่เราต้องเอาไว้ใช้ในการดูดน้ำยางต้นไม้สีเขียวขึ้นมาใช้ จากนั้นก็ขนแท่งโลหะสีดำเพื่อเอาไป craft ที่มิสแลนด์ แล้วก็ต้องมาเอาจากที่บ้านด้วยนะ ระยะทางโคตรไกลเลย จากนั้นก็นั่งเรือยาวๆ และระหว่างทางก็เจอกับเพื่อนร่วมทางที่อยากติดเรือขึ้นมาด้วย เอ้ยแกจะขึ้นมาบนเรือนี่ไม่ได้นะ ถ้าอยากขึ้นมาต้องขึ้นมาแบบเป็นเนื้อเท่านั้น นี่ยิงธนูแบบคมๆ พอรู้ตัวอีกทีก็กลายเป็นเนื้อไปแล้วสินะเจ้าเสือเพนเอาไปทำข้าวหน้าปลาไหลน่าจะอร่อย อุปกรณ์เก็บน้ำยางก็วางแบบนี้เลยครับ สังเกตที่รากถ้ามีพลังงานจะมีออร่าสีเขียวๆขึ้นมา แต่ถ้าพลังงานหมดออร่าก็จะหายไป จากนั้นเราก็แค่รอให้มันเกิดขึ้นมาใหม่ แล้วก็วางอุปกรณ์ใหม่อีกครั้งหนึ่ง ก็จะสามารถเก็บน้ำยางได้เรื่อยๆเลย ส่วนพืชที่ขึ้นในมิดแลนด์ก็สามารถปลูกได้แบบนี้เลย แล้วก็อย่าลืมล้อมรั้วกันด้วยนะ เอาไว้กันพวกกระต่ายเข้ามากิน ตัดกลับมาที่รังแมลงสาบ ที่นี่เรายังไม่เคลียร์เลยนะครับ จากที่เราออกไปข้างนอกมาหลายวันทำให้แมลงสาบมันเกิดใหม่ด้วย เพราะฉะนั้นเราต้องเคลียร์รังแมลงสาบให้จบภายในหนึ่งวันที่นี่ก็จะมีของที่เรากำลังตามหาอยู่นั่นคือ Black Core เป็นหินพลังงานที่เอาไว้ใช้ในการทำโต๊ะ craft แบบใหม่และเครื่องกลั่นไอเทอร์บริสุทธิ์ ในเหมืองก็จะมีห้องลับของคนแคระด้วยนะ ข้างในก็จะมีกล่องอยู่สองใบให้เราเปิด ในกล่องก็จะมีสมบัติอาหารและยา และห้องลับบางห้องก็จะมีหิน Black Core ให้เราเก็บด้วย ตอนนี้ก็ได้น้ำยางมาแล้ว เดี๋ยวเอาไป craft ของได้หลายอย่างเลย ส่วน black core ที่เราเก็บมาก็เอามาสร้างเป็นโต๊ะ craft เหล็กดำแบบนี้ แต่ตอนนี้ยัง craft อะไรได้ไม่ค่อยเยอะเพราะว่าเราต้องปลดล็อกไอเทอร์บริสุทธิ์ให้ได้ก่อน งั้นเดี๋ยวลอง craft ดาบโครเมียมมาถือเล่นดู นี่ดาบโครเมียมโคตรยาว เอามาถือเล่นๆก็เท่พอตัว แต่ข้อเสียคือแม่งตีโคตรช้า โยนดาบนี่ทิ้งไปได้เลย ไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่ และนี่คือเครื่องกลั่นไอเทอร์ แนะนำให้วางให้ห่างจากตัวบ้านและล้อมกำแพงแบบนี้ด้วย การทำงานของเครื่องนี้ก็คือเราต้องใส่เนื้อเยื่ออ่อนไว้ที่ด้านบน และน้ำยางไว้ที่ด้านล่าง จากนั้นเครื่องก็จะทำงานไอเทอร์ที่ออกมาก็จะมี damage กระจายไปทั่ว และทำ damage กับสิ่งที่อยู่รอบๆด้วย เราเลยต้องใช้กำแพงหินในการซับ damage แต่ถ้ามีงบเยอะใช้หินอ่อนดำในการวางล้อมจะดีกว่า เพราะว่าโดน damage ของไอเทอร์แล้วมันไม่พังยังไงล่ะ และเราก็ได้ไอเทอร์บริสุทธิ์เอาไว้ใช้ในการ craft ของใหม่ๆ สามารถทำชุดเกราะใหม่ๆได้ด้วย วันที่ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ผมก็ออกตามหาชิ้นส่วนของกุญแจ ซึ่งเราต้องตามหาทั้งหมด เก้า ชิ้น เพื่อสร้างเป็นกุญแจสำหรับปลดผนึกรังของบอสตัวที่ หก และก็ยังมีรูพิกัดที่อยู่ของบอสที่เราต้องไปตามหาอีกด้วย แต่ดูเหมือนว่าเมืองนี้น่าจะมีของดีซ่อนอยู่ พอเปิดมาก็มีตัวใหญ่ออกมาต้อนรับ และไม่ได้มาแค่ตัวเดียวด้วย มันมาถึง สอง ตัว ถ้าไม่มีเส้นสีเขียวๆนี่กั้นอยู่ผมว่าเราไม่น่ามีที่ยืนได้แน่ๆ มา สอง ตัวแบบนี้กูจะได้เข้าเมื่อไหร่วะเนี่ย และนี่คือสิ่งที่เรากำลังตามหาอยู่ชิ้นส่วนของกุญแจ Seal Breaker Fragment จากนั้นก็กลับมาที่บ้านเพื่อ craft โต๊ะเวทมนต์โต๊ะนี้ก็จะเป็นโต๊ะสำหรับ craft อาวุธอุปกรณ์ชุดเกราะของสายจอมเวท ของจำเป็นที่เราต้อง craft เลยนั่นคือผ้าคลุมขนนก เป็นผ้าคลุมที่สำคัญมากในการผจญภัยในมิสแลนด์ใส่แล้วตกจากที่สูงจะไม่มี damage แถมโดดสูงขึ้นด้วย และนี่คือ Seal Breaker กุญแจที่เอาไว้ใช้เปิดรังของบอสตัวที่ หก ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะต้องเปลี่ยนอาวุธและชุดเกราะนี่ชุดเกราะใหม่จากมิสแลนด์และดาบ lightsaber สุดเท่ ตอนนี้ก็สามารถ craft สปริงได้ด้วย เอาไว้ทำเป็นกับดักเครื่องยิงบาลิสต้าและเครื่องอัปเกรดโต๊ะ craft แบบใหม่ ได้เวลาออกเดินทางกันต่อ การเดินทางในมิสแลนด์เนี่ยผ้าคลุมขนนกเนี่ยจำเป็นมากๆ ตกจากที่สูงก็ไม่ตายกระโดดสูงขึ้น แต่ข้อเสียคือถ้าโดนไฟจะแพ้ไฟมากๆ ต้องระวังศัตรูที่ทำ damage เป็นไฟด้วย ระหว่างที่เดินทางเราก็มาดูมอนตีกันดีกว่า นี่คือศึกระหว่างคิงคองปะทะก็อดซิลล่า มาดูกันว่าใครจะเป็นผู้ชนะ
Let them fight.
ตอนนี้ครับคิงคองฟาดที่หลังของก็อดซิลล่า และก็อดซิลล่าทำยังไง กัดสวนกลับโดนบ้องหนึ่งทีโอ้จังหวะนี้โดนบ้องแรงมากก็อดซิลล่าทุบพื้นเข้าไปคิงคองยังสวนกลับได้อยู่คิงคองทำ damage อย่างต่อเนื่องก็อดซิลล่ากัดสวนกลับ ตัดกลับมาตอนนี้คิงคองเหมือนจะไม่ไหวแล้วนะครับโดนก็อดซิลล่ากัดเข้าไปหลายที แต่ก็ยังยืนหยัดที่จะสู้ต่อไปเอาตอนนี้ล้มลงไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับและผู้ชนะนั่นก็คือก็อดซิลล่านั่นเอง จากนั้นผมก็ไปขุดแร่ในสุสานแล้วก็กลับบ้าน แต่ว่าก็มีผีเกาะเรือตามมาด้วย
ผีหลอกวิญญาณหลอน
ผีน่าจะแค้นจัดที่เราไม่ยอมให้ขึ้นเรือมา
ผีหลอกวิญญาณหลอน
พวกมันก็เลยตามมาแก้แค้นถึงที่บ้าน และตอนนี้ผีก็ล้อมบ้านไว้หมดแล้ว หรือว่าเหล็กที่เราเก็บมาจากสุสานอาจจะมีพลังงานบางอย่างซ่อนอยู่ ก็เป็นได้ ออกเดินทางตามหารังแมลงสาบกันต่อระหว่างทางก็แวะทักทายคนแคะ
สวัสดีครับ
แต่ดูเหมือนว่าเสาสะพานพระรามสองที่คนแคะสร้างจะถล่มลงมาด้วยสมและก็เป็นโบราณสถานที่สร้างมานานมากกว่าห้าสิบปีน่ากลัวจริงๆครับรีบไปดีกว่าถ้าอยู่นานๆเดี๋ยวสะพานถล่มทับหัวคุณเห็นแสงไฟนั่นไหมครับนั่นแหละคือรังของแมลงสาบสังเกตง่ายๆจะมีดวงไฟอยู่หนึ่งดวงที่ทางเข้าและในนี้ก็มี fragment อยู่หนึ่งชิ้น drop มาให้ด้วยตอนนี้ก็มีทั้งหมดสองชิ้นแล้ววันที่หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดวันนี้ก็ยังคงตามหารังแมลงสาบกันต่อบริเวณหน้ารังเนี่ยก็จะมีพวกแมลงสาบดักอยู่เราก็สามารถลากไปให้คนแคะช่วยต่อสู้ได้ถ้ามีปัญหาก็ลากปัญหาไปให้คนแคะช่วยพวกพี่แกเนี่ยดูเอาเรื่องเลยนะครับเล่นใหญ่เวอร์ผมถึงไม่แนะนำให้ไปทะลึ่งกับคนแคะยังไงล่ะเอาล่ะลากแมลงสาบให้คนแคะช่วยแล้วเราก็ไปฟาร์มกันต่อได้เลยที่นี่ก็จะมี fragment อีกอันหนึ่ง drop มาให้ด้วยก็เป็นชิ้นที่สามแล้วนะครับและที่นี่ก็มีตัวอันตรายอยู่หนึ่งตัวเป็นตัวอันตรายแบบพิเศษใส่ไข่สองใบอยู่ไม่ได้แล้วไปดีกว่าตัวธรรมดาก็ว่าถึกโคตรๆแล้วแต่ตัวนี้ถึกแบบติดสองดาวไปเลยไอตัวบ้านเนี่ยเราไม่ควรอยู่ใกล้ๆมันเลยถ้ามันตีมาทีนึงเราอาจจะตายได้เลยนะครับก็กินเวลาในการต่อสู้ไปนานพอสมควรเลยนะครับแนะนำให้ยิงที่ตูดมันจะได้ตายไวๆโหมา drop ของมาโคตรเยอะเอาไปเก็บที่บ้านก่อนดีกว่าที่ที่อันตรายมันก็จะมีอะไรเด็ดๆซ่อนอยู่จริงๆและผมก็มาเจอกับรูนพิกัดบอสตัวที่หกซึ่งก็อยู่ไม่ไกลจากท่าเรือด้วยคือเดินอีกนิดเดียวก็จะถึงแล้วอ่ะตอนนี้ก็มาถึงรังของบอสตัวที่หกแล้วนะครับด้านหน้าก็จะมีประตูที่ปิดผนึกเอาไว้อยู่ที่นี่ก็จะเป็นสถานที่ที่คนแคระขังราชินีแมลงสาบยักษ์เอาไว้แผ่นป้ายก็บอกว่าเราปิดประตูนี้แล้วก็โยนกุญแจทิ้งไปแล้วแล้วก็ขังแม่งไว้ข้างในอืมมันก็เป็นความคิดที่ดีเลยนะเนี่ยได้เลยที่ผมจะเป็นคนที่เปิดประตูนั่นเอง เปลี่ยนมาเล่นสายเวทมนต์กันบ้างดีกว่าจอมเวทก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพที่เล่นสนุกมากๆได้เผาไอ้พวกศัตรูพอได้เห็นมันร้อนแล้วเรามีความสุข ก็จะมีทักษะให้เก็บทั้งเวทสายธาตุและเวทสายโลหิตจากนั้นก็เก็บทักษะไปเรื่อยๆยิ่งเลเวลเยอะขึ้นการโจมตีก็จะแรงขึ้นด้วยต่อมาเวทสายโลหิตก็จะเป็นเวทพลังป้องกันที่จะใช้เลือดของตัวเองในการสร้างเกราะป้องกันเป็นวงกลมที่ล้อมรอบตัวเราเริ่มต้นที่ระยะเวลาหนึ่งนาทีและก็ยังมีไม้เท้าเวทกระสุนน้ำแข็งอีกด้วยอันนี้เอาไว้ยิงรัวๆใส่ศัตรูแบบตัวเดียวก่อนจะเข้าดันก็เปิดเกราะก่อนเลยยิ่งทักษะเยอะเกราะจะหนาขึ้นตามเลเวลทักษะแต่เกราะจะอยู่ได้นานแค่หนึ่งนาทีต้องไปอัพเลเวลไม้เท้าจะทำให้เกราะอยู่ได้นานขึ้นหนึ่งเลเวลก็เพิ่มหนึ่งนาทีแต่ว่าตอนนี้ศัตรูเต็มทางเข้าเลยครับไม่รู้ว่ามันจะเข้ามาได้เมื่อไหร่ถ้าเข้ามาได้นี่คือซวยแต่รู้สึกว่ามันจะเข้ามาได้แล้วไปดีกว่า กลับเข้ามาอีกทีก็งานหยาบเลยครับเพราะว่าตัวใหญ่มันเข้ามาได้นี่แหละตอนนี้ที่ทำได้ก็คือเปิดเกราะแล้วก็เข้าไปซัดทีละทีสองทีแล้วก็รีบออกมาให้ไวที่สุดทำแบบนี้วนไปจนกว่าตัวใหญ่ที่อุดทางเข้ามันจะตายซึ่งก็ใช้เวลานานมากเลยเทคนิคนี้ไม่แนะนำให้ทำนะครับดีไม่ดีอาจจะเป็นเราที่ตายแต่ก็มีวิธีหนีพวกตัวใหญ่ๆได้เหมือนกันถ้าเข้ามาเจอห้องลับที่มีสมบัติแบบนี้ ทางเข้ามันก็จะเล็กตัวใหญ่มันไม่สามารถเข้ามาได้ที่นี่มี fragment ให้เราเก็บด้วยตอนนี้ก็ได้ชิ้นที่สามมาแล้วบางรังก็มี drop หนึ่งชิ้นบางรังก็มี drop สองชิ้นบางรังก็ไม่มี drop เลยจากนี้ไปก็ตัดไปตอนที่เจอครบเลยแล้วกันนะครับคลิปจะได้ไม่ยาวเกินไปตอนนี้ก็หาครบทั้งหมดเก้าชิ้นแล้วนะครับก็สามารถสร้างเป็นกุญแจเปิดผนึกได้แล้วแต่ก่อนที่จะไปตีบอสตัวที่หกผมขอฟาร์ม skill สายเวทมนต์ก่อนดีกว่าเริ่มจากการฟอร์มทีม Suicide Squad โดยการปลุกนักผีขึ้นมาทั้งหมดสามตัวคาถาอัญเชิญสัมภเวสีคืนชีพจะใช้เลือดและ mana เยอะมากๆในการอัญเชิญและเราก็สามารถไล่เกาะให้กับนักผีได้ด้วยเอาละพวกเราบุกไปกระทืบพวกมันกันลุยเข้าไปเลยพิสูจน์ให้พวกมันเห็นว่าเรานั้นแข็งแกร่งไม่มีใครที่จะสามารถโค่นเราลงได้ฆ่ามันซะอย่าให้เหลือแม้แต่ตัวเดียวเพราะพวกเรานั้นคือนักรบแห่งความตายใช่แล้วครับตายไปแล้วก็ยังปลุกให้มาทำสงครามกันต่อเอาทุกคนสู้มันทำงานกับผมมีกฎอยู่ข้อเดียวถ้าไม่ไหวก็วิ่งไปตายซะฟาร์ม skill เสร็จแล้วตอนนี้ก็ได้เวลาไปจัดการกับราชินีแมลงสาบยักษ์ตัวแม่ตัวมัมแห่งมิสแลนด์ซึ่งก็เป็นบอสตัวที่หกเป็นบอสที่เลือดเยอะมากๆแล้วก็ตีแรงมากด้วยมาดูกันว่าผมจะผ่านบอสตัวนี้ไปได้หรือไม่ไปรับชมกันครับตอนนี้ประตูก็เปิดเรียบร้อยแล้วอือหือกลิ่นนี่ลอยมาเลยน่าจะเป็นกลิ่นขี้มาเริ่มเลยดีกว่าด้านในก็จะมี safe zone ให้ได้พักหายใจด้วยนะแต่ก็ไม่ปลอดภัยหรอกครับเพราะว่าแมลงมันสามารถเดินเข้ามาได้ก่อนอื่นก็เรียกนักผีออกมาทำงานเอาละพวกเราเตรียมตัวให้พร้อมจำที่เราซ้อมกันไว้ได้ไหมอย่างแรกก็จัดการแมลงกิกกี้ตามพื้นเอามันมาแล้วเตรียมตัวรับแรงกระแทก สู้กับบอสผมไม่แนะนำให้อัญเชิญ summon มาช่วยนะครับเพราะว่ามันจะทำให้บอสเลือดเพิ่มขึ้นและก็ไม่ได้ช่วยให้เล่นง่ายขึ้นด้วยทางที่ดีเราพึ่งพาตัวเองดีกว่าวิธีการสู้กับบอสแมลงถ้าเล่นสายเวทมนต์เนี่ยต้องระวังเรื่องของระยะให้ดีอย่าอยู่ใกล้กับบอสเพราะว่าเกราะของเราบางมากและเลือดก็น้อยด้วยถ้าโดนโจมตีมาทีนึงอาจจะเกือบตายได้เลยเพราะฉะนั้นวิ่งทิ้งระยะห่างขึ้นขึ้นลงลงแบบนี้ดีกว่าเราสามารถใช้เวทมนต์ตีจากระยะไกลได้เรื่อยๆโดยผมก็จะใช้เวทมนต์ธาตุไฟในการโจมตีเป็นหลักถ้าอยู่ใกล้ขนาดนี้แนะนำให้รีบวิ่งออกมาเลย สู้กับบอสแมลงต้องมีความอดทนและก็ใจเย็นมากๆบอสตัวนี้ผมใช้เวลาในการสู้กับมันไปเกือบหนึ่งชั่วโมงกว่าจะเอามันลงได้พอค่าการพักผ่อนหมดก็กลับมาที่บ้านเพื่อฟื้นพลังแต่อย่ามัวอยู่บ้านนานเกินไปเพราะว่าเลือดบอสมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเตรียมตัวให้พร้อมและรีบกลับไปสู้ในทันทีรีบไปดีกว่าเดี๋ยวเลือดมันเพิ่มเฮ้ยตรงนี้โดดได้ว่ะเฮ้ย ตรงนี้โดดได้เอาละมึงเจอกูแน่บอสได้จุดยิงไฟฟรีแล้วดูซิว่าบอสมันจะมาตีเราได้หรือเปล่าเอานี่ไปแดกในนี้ก็จะมีจุดยิงฟรีด้วยนะครับตรงขอบขอบผนังมันจะมีพื้นให้ยืนแบบนี้สูงประมาณนี้บอสโจมตีไม่ถึงแน่นอนแบบนี้ก็หวานเจี๊ยบเลยสิครับบอกเลยว่า easy ตอนนี้บอสมันก็กดเกี้ยวมากเลยนะครับเพราะว่ามันตีขึ้นมาไม่ถึงจากนั้นผมก็ยืนตีฟรีแบบนี้อยู่สักพักแต่ว่ามันก็ไม่มีอะไรที่ยั่งยืนนักเพราะจุดที่เรากำลังยืนอยู่มันก็สามารถพังได้เหมือนกัน และหลังจากนั้นความชิบหายก็มาเยือนรีบไปดีกว่าเดี๋ยวตาย เอาล่ะเรามาสู้กันบนสนามแบบเดิมดีกว่าถึงจะมองไม่ค่อยเห็นตัวแต่ก็สุ่มยิงโดนได้นะตัวติดไฟแบบนี้มองหนาแค่ไหนก็มองเห็นเอาไฟไปแดก และอีกอย่างที่ต้องระวังนั่นคือพิษบอสตัวนี้มันสามารถพ่นพิษได้ด้วยนะครับถึงจะไม่ใช่การโจมตีหลักแต่ถ้าโดนพิษขึ้นมาเลือดก็ลดเยอะเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นเตรียมยาต้านพิษกันมาด้วยนะครับในการต่อสู้มันก็จะวนอยู่แบบนี้แหละครับวิ่งขึ้นวิ่งลงวิ่งหลบแล้วก็โจมตีทำยังไงก็ได้ไม่ให้ตัวเองตายถ้าตายขึ้นมานี่ลำบากมากในการต่อสู้นี้ผมใช้เวลาไปเกือบหนึ่งชั่วโมงซึ่งมันยาวเกินไปผมก็เลยตัดให้เหลือแค่สามนาทีพอ เอาละนี่ก็เป็นวาระสุดท้ายของแกแล้วแกไม่รอดแน่ราชินีแมลงสาบเอาไฟไปแดกซะ ราชินีจงเจริญซะด้วยตอนนี้นางก็กลายเป็นซากไปซะแล้วนะครับแล้วผมก็ได้หัวของราชินีมาแล้วก็เปลือกของมันด้วยเอาไว้คราฟของก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการต่อสู้กับบอสตัวที่หกไม่ยากเกินไปแล้วก็ไม่ง่ายเกินไปและเราก็ไม่ตายด้วยกลับมาที่บ้านก็เอาเปลือกของมันมาสร้างอุปกรณ์สำหรับอัปเกรดโต๊ะ craft โต๊ะนี้ ก็จะสามารถ craft แผ่นเซรามิกซึ่งแผ่นเซรามิกเนี่ยเอาไว้ใช้สำหรับการสร้าง item barrier ป้องกันแล้วก็เอาไว้สร้างเรือขนาดยักษ์มาดูการทำงานของ shield core กันดีกว่าว่าเอาไว้ใช้ทำอะไรก็เอาไว้ใช้ในการสร้าง shield generator เพียงแค่ใส่กระดูกลงไปคุณก็จะสามารถกางอาณาเขตได้แบบนี้เอาไว้ใช้ตอนไป Ashlands สามารถป้องกันพวกศัตรูที่ยิงธนูเข้ามาได้ ต่อไปนี้จะเป็นพิธีแขวนหัวบอสตัวที่หก บอสนางพญาแมลงสาบความสามารถของ buff นางคือเพิ่มความสามารถในการขุดเร็วขึ้นและฟื้นฟู mana แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็น buff ที่เหมาะกับสาย mage และก็พวกที่ชอบขุดเหมืองนั่นเอง ต่อไปจุดหมายของผมคือเราจะไปบริเวณทิศใต้ของแผนที่นี่คือจุดที่มี biome Ashlands นั่นเองแต่เราจะไม่ใช้เรือลำนี้ในการออกเดินทางเพราะว่าเราจะใช้เรือลำใหม่ลำใหญ่แบบเบิ่มๆคือลือ
บัมบัมมันน่ะ
นี่คือเรือที่ถูกออกแบบมาเพื่อใช้ในการเดินทางไปยัง Ashlands เพราะทะเลใน Ashlands ไม่เหมาะกับเรือธรรมดาภายในเรือก็จะมีพื้นที่ใช้สอยเยอะมากๆสามารถจุของได้มากถึงสามสิบสองช่องและในตอนนี้เราก็เดินทางมาถึง Ashlands แล้วเลยครับก็จะมีศัตรูมาต้อนรับเราถึงทางเข้านี่คือ Serpent เวอร์ชัน Ashlands มันสามารถพ่นลูกอะไรก็ไม่รู้ใส่เรือของเราได้และ damage ก็แรงมากด้วยถ้าเรือแตกกลางทะเลนี่ไม่ใช่เรื่องที่ดีแน่ๆเพราะฉะนั้นต้องรีบกำจัดมันก่อนที่มันจะกำจัดเรือของเรา พอมันตายมันก็จะ drop เนื้อแล้วก็เคี่ยวมาให้แต่ส่วนที่จมน้ำนี่ไม่รู้ว่ามีอะไรบ้างแต่ที่รู้ๆวันนี้มีข้าวหน้าปลาไหล Ashlands กินแล้วครับนกที่นี่ค่อนข้างจะเป็นมิตรเลยแหละครับพวกมันจะบินลงมาทักทายเราแล้วก็โฉบใส่หัวเราด้วยแนะนำให้หยิบธนูของคุณขึ้นมาและป้อนพวกมันด้วยลูกธนูสิ่งต่อมาที่ควรระวังนั่นคือโขดหินในทะเล Ashlands เรือของเราอาจจะใหญ่เกินไปที่จะข้ามช่องแคบนี้ไปได้แต่แค่รอให้น้ำขึ้นคุณก็จะสามารถผ่านช่องแคบนี้ไปได้เอง และตอนนี้ก็มาถึงชายฝั่งของ Ashlands แล้วละครับ เตรียมตัวรับแรงกระแทกให้ดี เพราะว่าศัตรูจะมาจากทุกทิศทุกทาง แนะนำให้รีบตั้งฐานทัพของเราให้เร็วที่สุดในตอนนี้ เพราะศัตรูที่นี่จะไม่รอให้คุณมัวแต่ชื่นชมทัศนียภาพที่สวยงามของที่นี่ คุณสามารถหนีขึ้นเรือได้ แต่ศัตรูก็จะยิงมาแบบนี้ไม่หยุด ยิงมาแบบนี้ไม่ดีแน่ เรืออาจจะแตกกลางน้ำได้ เราควรแล่นเรือเข้าฝั่งแล้วรีบซ่อมให้เร็วที่สุดเอาล่ะ กว่าจะเคลียร์ศัตรู กว่าจะตั้งฐานนี่เหนื่อยเอาเรื่องเลย เล่นคนเดียวใน Ashlands มันก็ลำบากแบบนี้แหละ กำแพงที่ดีของเกมนี้คือกำแพงดินเนี่ยแหละ ถมหินให้สูงๆล้อมไว้แบบนี้เลย เพื่อความปลอดภัย เวลาที่ศัตรูถล่มฐาน กำแพงดินก็จะไม่พังลงมา
เริ่มเปิดเวลา
ไอ้นี่แหละตัวดีเลยชอบระเบิดใส่กำแพงบ้านเรา แต่ตอนนี้ก็ดูเหมือนว่ากำลังจะแย่ละ โดนศัตรูล้อมโคตรเยอะ แถมโดนนกบินยุมหัวเป็นฝูง ผมว่าเราไม่น่าจะรอดแล้วล่ะ มีอย่างเดียวเลยคือต้องวิ่ง ไม่วิ่งก็ไม่รอด และผมก็จุกอยู่สักพัก โดนยิงเกือบหลับแต่กลับมาได้ แต่ก็ไม่รอดครับ เพราะว่าเจอโครงกระดูกยักษ์นี่ตุ๋ยหลังเขาให้ แต่ตัวนี้อันตรายจริงครับ โคตรน่ากลัว วันที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด หลังจากนั้นผมก็ทุ่มงบประมาณไปกับการสร้างกำแพงป้องกันพวกไททัน โดยผมจะสร้างทั้งหมด สาม ชั้นแบบนี้เลย มีทั้งวอมาเรีย วอโรเซ่ และวอซีนาเอาไว้ป้องกันพวกที่ชอบกระโดดเข้ามาในกำแพง แต่บางจุดก็ยังมีช่องโหว่ที่สามารถเข้ามาได้ กำแพงแค่นี้มันยังสูงไม่พอ เดี๋ยวต้องไปหาหินมาถมเพิ่มอีก นกพวกนี้มันกลัวไฟจากคบเพลิงด้วยนะครับ ถือไว้แบบนี้มันจะไม่สามารถบินลงมาหยุมหัวเราได้ แต่มันก็จะบินวนอยู่บนหัวเราแบบนี้แหละ เพราะฉะนั้นต้องจัดการมัน พวกหน้าผีของที่นี่ก็เอาเรื่องเลยนะครับ ยิ่งถือดาบนี่ยิ่งโหด ตีโคตรแรงแถมชอบมาเป็นแก๊ง เข้าไปตีใกล้ๆไม่ได้เลย แต่ก็มีอาวุธที่สามารถต่อสู้ได้อยู่วิธีแก้ทางพวกดาบยาวๆผมก็จะสร้างอาวุธสำหรับทุบพื้นที่ทำ damage กระเด็นเป็นวงกว้าง เป็นอาวุธที่เอาไว้ใช้จัดการกับศัตรูที่ล้อมรอบตัวเราได้ดีเลย เอาไว้ใช้แก้ขัดในช่วงแรกๆแบบนี้ พวกหน้าผีที่ถือดาบยาวไม่สามารถเข้าถึงตัวเราได้แน่นอน แต่ยกเว้นไอ้แย้นรกนี่มันสามารถกระโดดใส่เราได้ต้องระวังให้ดี และนี่คือแอสวิน มันคือ Next Version Ashland เป็นสิ่งมีชีวิตทรงพลัง ถ้าโดนพุ่งกัดแบบเต็มๆ อาจจะวูบลงไปนอนได้เลย ซึ่งเราก็จะล่าพวกมันเพื่อเอาชิ้นส่วนต่างๆ มาใช้ในการ craft ของใหม่ๆ เช่น basalt bomb เอาไว้ใช้ปาใส่ลาวาแบบนี้ จะมีหินผุดขึ้นมาเป็นแพลตฟอร์มเอาไว้ให้กระโดดข้ามลาวาได้ ซึ่งลาวาในเกมนี้โคตรอันตราย อย่าได้เฉียดเท้าลงไปเหยียบเชียวล่ะไม่งั้นแตก จากนั้นผมก็ขึ้นไปยังก้อนแร่ Far Metal นี่คือแร่ที่เราต้องมาขุดใน biome Ashland เท่านั้น จะอยู่กลางลาวาแบบนี้ เวลาขุดแร่จนแตกแล้วต้องระวังตกลงมาด้วย แต่ที่ต้องระวังกว่านั้นคือพวกศัตรูที่อยู่รอบๆนี่แหละ โดยเฉพาะโครงกระดูกยักษ์เดินได้ ไอตัวนี้แหละอันตรายมากๆ ถ้าโดนมันถีบทีนี้อาจจะตกลาวาได้เลย วิธีกลับก็เหมือนเดิมปา basalt bomb ลงที่ลาวาแล้วก็กระโดดกลับอย่างสวัสดิภาพ แร่ Far Metal ต้องใช้เผาในเตาหลอมแบบพิเศษ แบบนี้ถึงจะหลอมแร่ได้นะครับ อย่าลืมเตรียมเหล็กมาทำเตาหลอมกันด้วยนะ แต่ว่าเราไม่จำเป็นต้องเผาแร่ที่นี่ก็ได้ เพราะสามารถตามหาไอเทมสร้างประตูวาร์ปที่สามารถขนแร่ข้ามวาร์ปได้ โดยเราจะต้องตามหาถ้ำแบบนี้ให้เจอ นี่คือถ้ำของเจ้ามอเจนโครงกระดูกมหาภัย ด้านในจะมีหินพลังงานให้เก็บเอาไว้สร้างประตูวาร์ปเห็นเงียบๆแบบนี้ก็อย่าได้ตายใจไปเพราะในนี้มีเจ้าโครงกระดูกยักษ์ที่หลับไหลอยู่รีบโดรีบไปดีกว่าแต่ว่าถ้ามันยังไม่ตื่นเราก็สามารถโดต่อได้ตามซากโครงกระดูกพวกเมือกเมือกพวกนี้เราก็สามารถเก็บได้เหมือนกันมันก็จะมีของ drop มาให้เป็นโครงกระดูกเป็นพวกแจกันเอาไว้ประดับบ้านอะไรพวกนี้ตอนนี้ก็เก็บเท่าที่เก็บได้ไปก่อนถ้าพื้นสั่นเมื่อไหร่ก็รีบเพ่นออกมาเลยทันที จากนั้นเราก็สามารถสร้างประตูวาร์ปที่สามารถขนแร่ข้ามวาร์ปได้แล้วเอาแร่ไปเผาที่บ้านดีกว่าเยอะเผาเสร็จแล้วก็สามารถใช้ได้เลยไม่ต้องขนแร่ข้ามไปข้ามมาอีกอันดับแรกก็อุปกรณ์อัปเกรดหม้อทำอาหารตอนนี้เราก็สามารถทำอาหารของ Ashlands ได้แล้วมีเมนูใหม่มาเพียบเดี๋ยวต้องไปฟาร์มวัตถุดิบมาทำอาหารซะละต่อมาก็อัปเกรดโต๊ะ craft อาวุธปลดล็อกชุดเกราะฟาร์เมทัลและก็มีอาวุธเพิ่มมาใหม่อีกเพียบเลยชุดเกราะฟาร์เมทัลเนี่ยเท่มากๆเลยนะครับเดี๋ยวผมจะ craft มาใส่ทางฝั่งของสาย mage ก็มีของมาใหม่เหมือนกันนะครับอย่างเช่นไม้เท้าอันนี้นี่ดุดันไม่เกรงใจใครจริงๆโจมตีเป็นก้อนลาวาแตกกระจายแบบนี้สะใจดีครับ ในเมื่อสามารถขนแร่ผ่านประตูวาร์ปได้แล้วก็สะดวกขึ้นมากเลยนะครับผมจึงขึ้นไปฟาร์มแร่เงินเพราะในตอนนี้แร่เงินเราไม่พอใช้แล้วใน patch ใหม่ก็มีอุปกรณ์การเกษตรเพิ่มเข้ามาด้วยนั่นก็คือเคียวนั่นเองเอาไว้ใช้ในการเกี่ยวข้าวจากเมื่อก่อนที่เราใช้มือเก็บทีละต้นหรือว่าใช้ง้าวในการเก็บเกี่ยวแต่ตอนนี้เราแค่ใช้เคียวสะดวกมากๆเลยนะครับวันที่หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดผมก็เริ่มทำการ renovate บ้านหลังนี้ขยายพื้นที่บ้านเล็กน้อยตกแต่งภายในใหม่ทั้งหมดเนื่องจากมีโต๊ะทำงานเพิ่มมาหลายโต๊ะแล้วแต่ละโต๊ะนี่ใช้พื้นที่โคตรเยอะจึงต้องจัดสรรพื้นที่ภายในบ้านใหม่ทั้งหมดพอทำเสร็จแล้วหน้าตาก็จะออกมาเป็นแบบนี้ ตอนนี้ก็ใกล้จะสองร้อยวันแล้วนะครับผมคิดว่าคลิปนี้เราคงไม่ได้ไปสู้กับบอสตัวที่เจ็ดแน่ๆเพราะว่ากว่าจะหาของแต่ละอย่างเจอเนี่ยไม่ใช่ง่ายๆต้องหาป้อมปราการใน Ashlands หลายที่เลย และต้องฟาร์มแร่อีกเยอะมากๆเอาไว้ถ้ามีโอกาสได้ทำต่อสามร้อยวันเดี๋ยวกลับมาทำใหม่นะครับฝากติดตามซีรีส์นี้ด้วยนะถ้าอยากดูต่อก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เอาล่ะสิบวันต่อจากนี้ก็ไปฟาร์มกันต่อดีกว่ายังมีอะไรให้ทำอีกเยอะเลย วันที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดวันนี้มาฟาร์มแร่ฟราเมทัลกันต่อแร่ฟราเมทัลเนี่ยเราได้ใช้เยอะมากๆแค่เกาะนี้ไม่พอใช้แน่ๆหรอกครับเราต้องไปหาเกาะใหม่เพิ่มระหว่างที่ฟาร์มก็มีพวกศัตรูล้อมเยอะแยะเต็มไปหมดพวกมันเข้ามาก่อกวนได้ตลอดเวลาไม่ไหวแล้วพวกมึงจะมาอะไรกันเยอะแยะวะ กูแค่จะฟาร์มฟาร์มแร่มากันอยู่นั่นแหละมากันเยอะแยะเต็มไปหมดยังดีที่ไอ้โครงกระดูกยักษ์มันไม่ขึ้นมาถ้ามันขึ้นไปได้นี่กูตายแน่ๆใน biome Ashlands ก็มีคนแคระด้วยนะครับเห็นเขากำลังต่อสู้กับเจ้ามอร์เจนผมก็เลยเข้าไปช่วยมั่วบ้านงานด้วยอีกแรงถึงจะมีพวกคนแคระมาช่วยแต่เราก็อย่าประมาทโดยเด็ดขาดเพราะเจ้ามอร์เจนนี่มันจะล่อเราตลอดเวลา
Surprise, motherfucker.
แต่ดูเหมือนว่าศึกนี้คนแคระจะเป็นฝ่ายที่แตกพ่ายผมจึงต้องจบศึกนี้ด้วยตัวเองพอเจ้าหมอเจนมันตายมันก็จะ drop ของที่จำเป็นในการสร้างอาวุธมาให้ด้วยนะครับนั่นหมายความว่าเราจำเป็นต้องฟาร์มมันอีกแล้วสินะกิจกรรมใน Ashlands ก็มีให้ทำเยอะมากๆทั้งล่าแย้ทั้งฟาร์มของและก็ต้องเอาชีวิตรอดไปด้วยแต่ถ้าดวงซวยแบบผมเผลอพลาดเหยียบลาวาเข้าไปเต็มๆก็จะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น เกมนี้ตายง่ายมาก แต่จะกลับไปกู้ของเนี่ยยากเลย แล้วถ้าตายบนลาวาก็จะยากแบบคูณสอง เพราะฉะนั้นถ้าคุณจะตายคุณอย่าตายตรงลาวาจะดีกว่า แนะนำให้ตายบนพื้นจะเก็บของง่ายกว่าเยอะ ตัวอย่างก็คือคลิปนี้เลยก็จะหยิบของขึ้นมาได้เนี่ยเสียวโดนตุยหลังมากๆ แต่ว่าก็ยังไม่เข็ดนะครับ ก็ยังงกฟาร์มต่อ จะตายอีกรอบหรือเปล่าก็ไม่รู้ ใน Ashlands ที่นี่ก็มีพืชท้องถิ่นให้เก็บด้วยนะครับ จะมีพืชให้เก็บตามพื้นแล้วก็พืชให้เก็บตามผนังบ้าน โดยพืชที่เก็บตามผนังบ้านก็จะเป็นเบอร์รี่ที่สามารถนำเมล็ดไปปลูกได้ พอเก็บมาแล้วก็จะมีเมนูอาหารเพิ่มมาใหม่อีกเยอะแยะเลย วิธีการปลูกเราจะสร้างกำแพงสูงๆแบบนี้ แล้วก็นำต้นแอสไวปลูกไว้ใกล้ๆกับกำแพงบ้าน เมื่อโตแล้วพืชก็จะเกาะกำแพงแบบนี้ แล้วก็ออกผลมาให้ด้วย เอาละพรุ่งนี้ก็วันที่สองร้อยแล้วนะครับ วันนี้ขอนอนให้เต็มที่เลยแล้วกัน ฝันดีครับทุกคน เจอกันวันที่สองร้อย อรุณสวัสดิ์ วันนี้ก็เป็นวันที่สองร้อยแล้วนะครับ วันนี้ก็ไม่รู้จะทำอะไรต่อดี ส่วนเนื้อหาที่เหลือของ Ashlands ก็ขอตัดจบแต่เพียงเท่านี้ เพราะว่าภายในปีนี้จะมีอัปเดตมาใหม่ด้วยนะครับ เป็นอัปเดตเกี่ยวกับแดนเหนือนี่แหละ เอาไว้ค่อยมาเจอกันใหม่อีกทีในคลิปสามร้อยวันแล้วกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมกันด้วยนะครับ และคนที่ดูถึงตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะ ก็ฝากกดไลค์ กดติดตามคลิปใหม่ๆด้วยนะ วันนี้ก็ขอลาแต่เพียงเท่านี้ แล้วก็ลาไปด้วยภาพไก่สองตัวที่ติดอยู่ในคุกฟาร์มแครอทด้วยนะครับ ไปละ บ๊ายบาย